สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่สามเมษายนสองพันสิบแปดนะครับอยู่กับอาชุยทางอาร์เซนอลดีครับก็สำหรับแฟนบอลที่รอลุ้นผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดที่สามสิบระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับก็ออกมาแล้วนะครับท่ามกลางดราม่าเรื่องของการล้ำหน้าลิเวอร์พูลก็ได้ประตูจากเดียโก้โชต้านะครับทำให้พวกเขาเก็บเพิ่มได้อีกสามแต้มตอนนี้แข่งไปสามสิบนัดเท่ากับอาร์เซนอลนะครับกลับไปนำสิบสองแต้มเท่าเดิมโดยมีเจ็ดสิบสามแต้มในขณะที่อาร์เซนอลมีอยู่หกสิบเอ็ดแต้มนะครับส่วน ผลการแข่งขันของทีมอื่นๆเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านเอทิฮัดสเตเดียมเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้สองประตูต่อศูนย์แอสตันวิลล่าบุกไปถล่มไบรตันสามประตูต่อศูนย์นะครับในขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งบอร์นมัธพลิกล็อกนะครับแพ้ให้กับอิปสวิชทาวน์คาบ้านของตัวเองหนึ่งประตูต่อสองในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันเปิดเซนต์แมรี่เก็บได้หนึ่งแต้มจากคริสตัลพาเลซนะครับโดยเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งสำหรับพรีเมียร์ลีกนัดที่สามสิบเอ็ดก็ยังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเชลซีที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับโดยตอนนี้เชลซีแข่งไปยี่สิบเก้านัดมีสี่สิบเก้าแต้มนะครับอยู่ในอันดับที่หกในขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยแข่งไปยี่สิบเก้านัดมีอยู่สามสิบสี่แต้มนะครับอยู่ในอันดับที่สิบสี่ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เก็บสามแต้มได้เนี่ยก็อยู่ในอันดับที่สี่แล้วก็ห้าตามลำดับนะครับในขณะที่แอสตันวิลล่าก็หายใจรดต้นคอเชลซีขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้พวกเขาแข่งไปสามสิบนัดมีอยู่สี่สิบแปดแต้มตามหลังเชลซีอยู่หนึ่งแต้มนะครับสำหรับเกมของจ่าฝูงลิเวอร์พูลเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของการล้ำหน้านะครับซึ่ง ก็เป็นปัญหามาตลอดแต่ทางพรีเมียร์ลีกก็ได้พยายามที่จะหาวิธีแก้ปัญหานะครับบางลีกก็มีการใช้การจับล้ำหน้าแบบกึ่งอัตโนมัติซึ่งล่าสุดมีข่าวออกมาว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยยืนยันว่าระบบจับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติเนี่ยจะนำมาใช้ในการตัดสินเกมพรีเมียร์ลีกตั้งแต่วันที่สิบสองเมษายนเป็นต้นไปนะครับโดยเดิมทีเนี่ยพรีเมียร์ลีกวางแผนที่จะใช้ระบบนี้ตั้งแต่มาสักพักแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เลิกสักทีหนึ่งแต่ก็ได้มีการทดลองใช้มาบ้างแล้วนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกบางนัดแล้วก็ เอฟ เอ คัพรอบที่ห้าของฤดูกาลนี้และถึงตอนนี้ทางพรีเมียร์ลีกก็ระบุว่าพร้อมแล้วนะครับที่จะนำระบบนี้เนี่ยมาใช้ในการตัดสินเกมพรีเมียร์ลีกโดย ระบบนี้ถูกคาดหวังว่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้ วี เอ อาร์ นะครับที่จะต้องใช้ผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยมานั่งตีเส้นสำหรับการเช็คล้ำหน้าซึ่งก็สร้างความไม่โปร่งใสนะครับสำหรับแฟนบอล ในบางกรณีก็จะตั้งข้อสังเกตได้ว่ามันขึ้นอยู่กับเส้นที่จะลากจังหวะที่จะใช้หรือไม่อย่างไรนะครับก็หวังว่าต่อจากนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของระบบจับล้ำหน้าน้อยลงนะครับส่วนข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะนะครับหลังจากที่เราระดมนำข่าวที่เกี่ยวข้องกับการเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้าของอาร์เซนอลมาพูดคุยกันในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ได้เลิกที่จะต้องพูดถึงตำแหน่งอื่นกันบ้างนะครับหลังจากเรื่องราวในการเสริมทัพของตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยมันค่อนข้างโฟกัสอยู่กับดีลของวิกเตอร์เกียเกเรสว่าจะมีความคืบหน้ามากน้อยขนาดไหนหลังจากที่ ก็ดูมีทิศทางที่ดีมากนะครับในการที่จะทำให้ดีลนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้แต่ว่ายังไงก็ตามเชื่อว่ายังมีโอกาสที่จะเกิดความพลิกผันกันอยู่นะครับสำหรับแฟนบอลที่ถามมาว่าเราได้วิกเตอร์เยเกเรสหรือยังนะครับก็คงจะต้องตอบว่ายังเช่นเดียวกับมาร์ตินซูบิเมนดี้ที่ถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีความคืบหน้าไปมากๆแล้วนะครับในการที่จะได้ตัวมิดฟิลด์รายนี้มาร่วมทีมในซัมเมอร์หน้าแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่มีการชูเสื้อยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ยังคงวางใจไม่ได้นะในขณะเดียวกันอาร์เซนอลเองก็มีข่าวว่าเล็งที่จะดึงเอามิดฟิลด์ตัวเก่งของวูฟแฮมตัน อย่าง เจาโกเมสมาร่วมทีมนะครับโดยจะต้องแข่งขันกันกับทีมอย่าง ลิเวอร์พูลโดยสื่ออย่างคอร์ทออฟไซด์นะรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจใส่เจาโกเมสเนี่ยเอาไว้ใน shopping list ของพวกเขานะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์และด้วยความสามารถที่รอบด้านของนักเตะบราซิเลียนรายนี้เนี่ยก็ทำให้ทีมแมวมองของอาร์เซนอลเนี่ยประทับใจในฟอร์มการเล่นของเขาแล้วก็เชื่อว่ามิดฟิลด์บราซิเลียนรายนี้เนี่ยจะเข้ามาทำให้แดนกลางของอาร์เซนอลเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้ซึ่งในโอกาสที่เราจะเสียจอร์จินโญ่ไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเผลอๆจะต้องเสียโทมัสปาเตไปอีกรายหนึ่งด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ถ้าหากว่าอาร์เซนอลดึงนักเตะที่มีประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องปรับตัวอะไรมากแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากทีมแมวมองอย่างน้อยที่สุดก็เข้ามาทำให้ squad depth ของอาร์เซนอลเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับส่วนการเสริมทัพอีกหนึ่งตำแหน่งที่แฟนบอลอาร์เซนอลเฝ้าจับตากันอยู่นะครับก็เป็นตำแหน่งตัวรุกด้านข้างนะครับโดยเฉพาะทางด้านซ้ายที่อนาคตของเลนโดทรอสซาเนี่ยก็ไม่แน่นอนนะครับเนื่องจากว่าอายุอานามก็เริ่มมากขึ้นและได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียประกอบกับผลงานที่ไม่ค่อยคงเส้นคงวาของ เจ้าตัวแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่ปกติจะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เกมรุกทางด้านฝั่งซ้ายนะครับก็มีรายงานเปิดเผยออกมาว่าอันเดรีย แบร์ต้าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลที่เพิ่งได้รับการประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับก็ได้เข้าชมเกมที่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมเอาชนะฟูแล่มไปได้สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ได้พบปะพูดคุยกับเฟลิกซ์ไทต้าเอเย่นของนิโก้วิลเลียมโดยถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยนิโก้วิลเลียมส์จะ ไม่ได้โชว์ฟอร์มร้อนแรงเท่าไหร่เมื่อเทียบกับฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดก็ช่วยให้แอตเลติกบิลเบาเนี่ยทะลุเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลยูโรปาลีกซึ่งจะพบกับกลาสโกเรนเจอร์ในสัปดาห์หน้าซึ่ง อาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ติดตามดูฟอร์มของนิโก้วิลเลียมมาร่วมๆสองปีแล้วนะครับแล้วก็สื่อเนี่ยคาดว่านิโก้วิลเลียมส์จะถูกผลักดันให้เกิดการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยนอกจากอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจมาอย่างยาวนานก็มีทีมอย่างไบเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาแล้วก็เชลซีนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับการดึงเอานักเตะรายนี้ไปร่วมทีม โดยนักเตะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราวๆห้าสิบแปดล้านยูโรนะครับหรือก็ประมาณ สี่สิบแปดจุดสี่ ล้านปอนด์โดยนอกจากนิโก้วิลเลียมส์แล้วเนี่ยทางกิมมี่สปอร์ตนะครับก็รายงานว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจอย่างจริงจังที่จะดึงเอาลีรอยซาเน่นะครับปีกตัวเก่งของสโมสรไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทีมชาติเยอรมันนะที่จะหมดสัญญากับทีมเสือใต้ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะสามารถตกลงสัญญาใหม่กันได้นะครับโดยซาเน่เนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันนะครับเคยทำงานร่วมกับมิเกลเรต้าเมื่อครั้งที่ทั้งคู่ยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วซาเน่เองก็ชื่นชมมิเกลเรต้าผ่านสื่อด้วยนะครับก็มีโอกาสที่จะคุยกันรู้เรื่องแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าดีลของนิโก้วิลเลียมมันบรรลุข้อตกลงแล้วก็สามารถทำให้เกิดขึ้นได้เนี่ยเชื่อว่าในรายของลีรอยซาเน่เนี่ยก็น่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลไม่สามารถคว้าตัวนิโก้วิลเลียมได้เนี่ยดีลของลีรอยซาเน่ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามากๆนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ